สำหรับหนุ่มเอมสรรเพชญ์ค่ะถูกเลือกให้พากย์เสียงฉบับภาษาไทยของหนังเรื่อง Superman เวอร์ชันล่าสุด แต่ก่อนหน้านี้นะคะก็โดนดราม่าไปแล้วรอบหนึ่ง จนค่าย Warner Brothers Thailand เองก็ต้องออกจดหมายชี้แจงขั้นตอนการเลือก พร้อมกับยืนยันว่าทั้งโทนเสียง การสื่อสารรวมไปถึงคาแรคเตอร์ของเจ้าตัวนั้นมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย โดยต่อมาค่ะค่ายได้ลงตัวอย่างหนังซูเปอร์แมนฉบับเต็มที่เราจะได้ยินเสียงพากย์มากยิ่งขึ้น ทำเอาแฟนๆก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะ และมีคอมเมนต์แรงถึงขั้นที่บอกว่านี่เสียงซูเปอร์แมนหรือว่าสกูบี้ดูกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะคะ แต่ควรอยู่ในขอบเขตที่มันไม่แรงเกินไปค่ะ แถมหลายคนยังเอาทัวร์ไปลงใน ไอ จี ของเอมสรรเพชญ์ อย่างตอนที่เจ้าตัวโพสต์รูปคู่กับเชอปรางเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามซีรีส์ Nine Years of You ที่เพิ่งจบไปค่ะ ก็มีคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ที่ไม่เกี่ยวกับซีรีส์เลย แถมตามไปดราม่าเรื่องเสียงพากย์ของเจ้าตัวในเรื่องซูเปอร์แมนแทนค่ะ จนคอมเมนต์ก็คือวิ่งไปกว่าหลักพันคอมเมนต์แล้วนะคะงานนี้เหล่าแฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตค่ะที่เห็นใจเอมก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัว โดยก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่บอกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ ตอนแรกผมก็ตลกตลกหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ แต่ตอนนี้เริ่มสงสารเอมแล้ว น่าจะหนักเลยนะครับ พอผ่านไปได้แล้วเอมจะเก่งขึ้น สู้ๆครับในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งด้านเอมสรรเพชญ์ค่ะพอเห็นแล้วก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์นี้นะคะ พร้อมกับมีการตอบกลับด้วย โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ต้องสงสารผมเลยครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกความคิดเห็น และผมก็ต้องรับทุกความคิดเห็นครับ นอกจากนี้ก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจ อย่างเช่นที่บอกว่าใครที่เข้ามาด่าเอม ผมอยากขอให้เห็นใจเอมหน่อย จริงๆเนี่ยเอมเป็นคนที่ทัศนคติดีมากๆ ฟังบทสัมภาษณ์ของเขาแค่ไม่กี่นาที รู้เลยว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมาก เขาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่มาพากย์ Superman บอกว่ารับฟังความเห็นของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์กันได้เลย เพราะฉะนั้นเชื่อผมเถอะเอมรู้ดีว่า feedback มันเป็นยังไง ทุกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ทุกความไม่พอใจเขาเห็นหมดนั่นแหละ เขาไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่จะไม่รู้สึกอะไร เขาไม่ได้นิ่งเฉยหรอกแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะรับงานไปแล้ว พากย์เสียงไปแล้วก็ขอให้เห็นใจเขาหน่อยเถอะในขณะที่บางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความคิดเห็นในฐานะคนชอบดูหนัง เรื่องการพากย์เรื่องแรกเราว่าไม่แย่มากดีกว่าที่คิด แต่ไม่ได้ดีถึงขั้นพากย์ตัวซุปที่เป็นตัวละครแบกเรื่อง ภาษาและก็อารมณ์อาจจะยังไม่ค่อยได้ แต่ก็มั่นใจว่าเอมพัฒนาได้อีก เพราะเนื้อเสียงน้องเนี่ยดีอยู่แล้ว เข้าใจว่าทุกคนคาดหวังเอาไว้เยอะอยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ในพื้นที่ที่เกี่ยวกับตัวหนังดีกว่า มาเม้นพื้นที่ส่วนตัวเขาเราว่ามันเกินขอบเขตไปหน่อย และนี่ก็เป็นบางส่วนนะคะของคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเอมสรรเพชญ์ถึงดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ หลายๆคนเข้าไปดูพากย์ไทยในโรงแล้วเนี่ยก็มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีดราม่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังไงก็อยากจะแนะนำทุกคนค่ะ ให้คอมเมนต์กันแบบพอประมาณดีกว่านะคะ